สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆคนนะคะ ชาวราศีกันย์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักในเดือนกรกฎาคมครึ่งเดือนหลังนะคะ ปักหลังเดือนกรกฎาคมใบไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีกันย์ไพ่ใบแรกว้าวนางกวักเลยทีเดียวนะคะ ไพ่นางกวักโชคลาภนะคะ การค้าขายโดดเด่นมากลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ การทำงานอยู่บ้านการออนไลน์นะคะ ค้าขายออนไลน์โดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ โชคเปิดแล้วนะคะ ใครอยากทำอะไรช่วงนี้นี่ลุยเต็มที่เลยนะ โชคมาเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ โชคดีของแม่บ้านน่ะ ยิ่งใครทำงานอยู่บ้านหรือทำออนไลน์นะ คุณจะโดดเด่นปังมากนะคะ ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้นะคะ ใครรองานอยู่นี่มีเกณฑ์ได้งานด้วยนะ ไพ่เทพพระอังคาร โอ้โห แต่ใจก็ลุยแล้วเหมือนกันนะ พร้อมแล้วว่าลุยมากขยันมากในช่วงนี้นะคะ ก็ลุยสู้บู๊ไปเลยนะคะ นักเลงนักนักนักรบมาเลยทีเดียวนะคะ พร้อมลุยแล้วนะคะ แล้วก็คุณจะกำชัยชนะด้วยในสี่นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ สู้ๆนะคะ เกณฑ์เดินทางก็มาด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ พระโคนนทิการเดินทางหรือว่าครอบครัวนะคะอืมครอบครัวมีอิทธิพลกับคุณเนาะ ถึงแม้มันจะเหนื่อย ถึงแม้มันจะรู้สึกเหมือนแบบโอ้โหงานช่วงนี้มันหนักเหลือเกิน มันเหนื่อย แต่ว่ามันก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ หลายคนนี่แบบว่าเกี่ยวกับสู้ลุยทำเพื่อครอบครัวหรือว่าอุทิศตัวอุทิศตนให้หน้าที่การงานเลยอะเหมือนแบบเออมีคือทุ่มเทมากกับหน้าที่การงานนะคะเออมันเหนื่อยนะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการกอบโกยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเหนื่อยก็จริง แต่ว่ามันเป็นช่วงการกอบโกย เพราะฉะนั้นลุยสู้สู้ไปเลยในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ เพราะผลผลตอบแทนเนี่ยมันดีมากนะคะ มันได้แบบคุณไม่คาดคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีกันย์ พระเทวฤาษีนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การศึกษาต่อ การต่างประเทศหรือแม้แต่ช่วงนี้อาจอาจจะทำงานเจอคนหลายคนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ได้ได้เรียนรู้ด้วยอ่ะ เออคุณเป็นคนที่มีแบบครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนที่ มีความสามารถมากนะคะ ใครที่มาในสื่อจิตวิญญาณ หมอดูนี่ยังปังเลยนะ เออ นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากศึกษาต่อก็มีเกณฑ์ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือการเดินทางต่างประเทศโดดเด่นด้วยนะคะ ถ้าคุณทำงานอะไรแบบขายออนไลน์แล้วดึงต่างประเทศเข้ามาก็ยิ่งโดดเด่นด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศีกันย์ไพ่ใบแรก พระกฤษณะ โอ้โห การเงินดีมากนะคะ สุขกายสบายใจหลั่นล้ามาก อืม การเงินแบบเอาอยู่อ่ะ ไม่ได้ไม่มีความกังวลในเรื่องเงินนะ ไพ่ใบแรกมาการเงินคุณสบาย สบายใจ สุขกายสบายใจ มีงานเลี้ยงสังสรรค์ได้ด้วยนะ อืม จะออกงานก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาทำให้ตัวเองมีความสุขเข้าไว้ก็ดีนะคะ ไพ่ใบที่สอง โอ้โห พญายมราช อืม อาจจะมีเกณฑ์ได้มรดก หรือเกณฑ์จบบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม ปัญหาใดที่คุณมีอยู่ มันก็จะจบไปในเรื่องการเงิน มันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลก็จะจบด้วยเหมือนกัน อาจจะได้ น่าจะได้รับชัยชนะนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ว้าว พระรามกับนางสีดาจะได้เงินจากคู่รัก หรือว่าเสียเงินจากคู่รัก ก็ลองไปดูนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะแบบเงินมันไปหรือเงินมันมาจากความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อ่า ต่อไปไพ่พญาราชสีห์นะคะ พญาราชสีห์นะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้เงินใช้เงินสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณอาจจะเข้าร่วมงานใหญ่ แล้วมันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็จะทำให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็คว้ามันไว้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน คุณจะจัดการได้และคุณทำได้ด้วย แล้วมันจะมีผลไปถึงเรื่องเงินนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรชาวราศีกันย์ อืม เกณฑ์เดินทางต่างประเทศโดดเด่นด้วยนะคะ ที่จะเสียเงิน เออ เสียเงินจากการเดินทางต่างประเทศหรือเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยเหมือนกันเนาะ เหมือนแบบ เอ่อ บ้านที่ดินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มรดก อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ความรัก ไพ่ใบแรก โอ้โห ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะ คนโสดมีคู่แน่เลยนะคะ คนโสดพร้อมแล้วมีคู่ ความรักกำลังมานะคะ คนโสด ไพ่ใบที่สอง ว้าว พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ได้มาเจอกัน รักกัน เออ ไพ่ใบที่สาม อู้ พระยายมราชขึ้นมาตอกย้ำถึง ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นวาระ วาระบุญ วาระกรรม ถ้าเกิดว่าดูจากไพ่นะคะ อ่า ไพ่พระพิรุณใต้สำรับนะคะ อืม คือ ไพ่พญายมราชเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรม เป็นไพ่ของการจบบางสิ่งบางอย่างในใครหลายๆคนนะคะ ความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์ที่จะจบด้วย แล้วก็เริ่มต้นความรักใหม่ๆ หรือเริ่มต้นกับคนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ มันหมดเคราะห์หมดโศกอะ เพราะว่าไพ่พญายมราชขึ้นสองเซต และขึ้นขนาบกับไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบ มันหมดเคราะห์หมดโศกอะ มันหมด มันหมดวาระกรรม ในความทุกข์ในเรื่องเงิน ความทุกข์ในเรื่องความรักมันจะหมดไปนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ โสดนะคะ ก็มันหมดแล้วกับความโสดนะคะ เตรียมตัวพร้อมรับความรักดีๆที่จะเข้ามานะคะ แต่มันแต่ก็ให้ระมัดระวัง ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยหรือว่าเพื่อนรอบข้างไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะแบบรักทางไกล มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นมีตำหนินะคะ ประมาณนี้นะ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะแบบตกลงปรงใจกัน เอ่อ ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลย อะไรอย่างเงี้ย ถ้ารักกันก็ไม่เป็นไรนะ โตกันแล้ว ใน ในคนที่โตนะ เออ แต่ถ้าเด็กๆอยู่ก็ระมัดระวังเนาะ อืม พ่อแม่อาจจะแบบมีปัญหาเข้ามาถ้าคุณยังเด็กอยู่นะคะ หรือแม้แต่คนรักเก่าๆย้อนกลับเข้ามาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ